และตอนนี้คุณอยู่กับวันเสาร์ใครก็เหงากัน
โรงแรมหรือบ้านวะ
มันหอมนะมึง
อืม
แต่มันคงไม่ใช่กอง
ถึงห้องแล้ว และห้องเตียงปุ๊บจบเลย แค่นี้เลย ห้องน้ำยังกว้างกว่าอีกอะ
เออหรือเราจะไปนอนในห้องน้ำไหม
จบแล้วห้องหนึ่งฮ่องกงฮ่องกงจริง ๆ ค่ะ และตอนนี้คุณอยู่กับวันเสาร์ใครก็เหงากัน In ฮ่องกงเราก็จะแยกเป็น EP EP ไป อันนี้เป็น day หนึ่ง day one
แต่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 
ตอนนี้คือแบบมันไปครึ่งวันแล้วแต่แบบกิจกรรมเยอะมากก็เลยไม่มีเวลาถ่ายตั้งแต่แรก ฝากกระเป๋าเรียบร้อย
เหนื่อยวะ
ซื้อการ์ด Octopus เรียบร้อย แต่ตอนนี้อากาศดีแบบ
ดีสุด
สิบสิบเจ็ดองศาได้ ใส่แบบนี้ยังหนาว
เอาเลยมันหนาวอากาศกำลังดี
ไม่แทบไม่มีใครใส่ขายาวนะหนาวอะแต่
โปรแกรมเริ่มวันวันนี้ตอนบ่ายก็คือเราจะไปรถราง Peak Tram
ชมวิว
ชมวิว
แต่ไม่รู้จะได้ชมไหมเพราะว่าหมอกมันมันเยอะมากเลยอะ
เออแต่ว่า
เราชมวิวหรือวิวชมเรา
ตอนนี้หาทางก่อนเพราะว่าเดินฉ่ำมาก แกต้องรีบเดิน เดี๋ยวพอไปถึง
ปวดเท้าแล้วอะเพิ่งเริ่มเองอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปถึงแล้ว เดี๋ยวถ่ายอีกที
โอเค
อาหารเช้าเราปะ
พี่ผู้ชายเขาดูบีบตัวแล้วมึงเห็นไหม อุ้ยคนลุกเลย
Peak Tram Peak ยัง
อีกแล้วอีเหี้ย
Peak ยัง เอาไหนก็ได้ไปก่อน ไปนำน้ำรองเท้าหลุด
ทักทายเยี่ยมาก
ช่วยด้วยสุดยอดครับ
มึง
ว้าว
มึงมันมันชันมากเลยอะ
มันชันมากเลยอะ
มันรู้สึกแบบมันมันเออมันแบบมัน
โอ้โห โอ้โหโอ้โห คือ คือ คือดูวิวแต่ไม่เห็นอะไรเลยอะดิ
ตั๋วถูกนะ ไปกลับห้าร้อยปะห้าร้อยกว่าบาท
เออ
เออ ซื้อในคุกได้ส่วนลดอีก
เออ
ดีมาก มึงเหมือนอยู่บนเมฆอะ
ไม่แต่มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
แต่มองไม่เห็นอะไรเลย ซึ่งแบบน่ากลัว
น่ากลัวอะ
เป็นไง
แต่หนาวมากลมเย็นแบบ
เออ ไม่เคยลมเย็นมาก่อน
แอร์รถกูเปิดพร้อมกันห้าคันอะตอนเนี้ย
จริง จริง
กูว่าคันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คันเดียวเป็นแบบนี้เลย คือแบบไอขึ้นแว่นอะอันเนี้ย
ตอนนี้เราเหมือนอยู่แอร์รถเพื่อนเหรอ
เออ ที่มันเปิดอยู่ที่กรุงเทพทุกวัน เนี่ยเป็นอากาศอย่างนี้
หนาวจริง
เรามาแล้วเราต้องถอดเสื้อ
เอาไหมเลยเหรอ
เออ
ซึมซับเหรอ
เพราะว่าประเทศไทยเราไม่มี
ไม่มีแบบนี้
เออซึมซับ ซึมซับ
ประเทศไทยเรามีทำไมประเทศไทยเราจะไม่มี
เออ เออแบบคนร้อนอะ แบบคนร้อน
เมื่อกี้ได้
แบบคนร้อน คนร้อนนี่
อุ้ย มอนอันตราย
เขาซึมซับอากาศเย็นว่ะ เออจริงถือว่าคุ้มค่าที่เดินแบบว่า
ดีมาก
มึงมึงมึงที่เดินขึ้นมาแบบว่าขาลากอีป่านคุ้มแล้วรองเท้ามึงมาได้สัมผัสอากาศเย็น
มาใหม่นั่งลูก
ที่ใส่กันกันเลอะ
เออไอ้ป่าหลังข้างล่างเป็นไงวะ
พื้นนะลองพื้น
ข้างล่างเป็นไง
อ๋อ
กูว่าถ้าถ้าถอดอย่างนี้เดินยังดีกว่าอีก
หรือจะถอดไปสองอันเลย
รองเท้าบัลเล่ต์ดิป่ะรองเท้าบัลเล่ต์ดิ
เฮ้ยอันนั้นมันยังดีอยู่ก็ยังไปถอด
ก็หมายบอกเหมือนต้องโค้ก
จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย
หนาวมาก
ผู้ประสบภัย
แข็งแล้วอะ
หนาวไม่ไหว
ผู้ประสบภัยความหิว ช่วยด้วย
แต่งตัวสวยมานั่งกินมาม่าค่ะ
กล้องกล้องสั่น
บ้า
เริ่มยัง เริ่มยัง
เริ่มเลยค่ะ
มึงพันใช่ปะที่เพิ่มเอาหมูสามชั้นใช่ปะ
ใช่
เอา
ได้ได้
ก็ถ้ามันถามเมื่อกี้กูกิน
อ่า
ไอ
เริ่ม
อะ
ก็กินส่วนน้ำจิ้ม
หม่อนคืออันนี้ดิ
เนื้อไหน เขียวเลยเนื้อ
กูว่าอันนี้อร่อย
มันเป็นปลาหมึกที่เป็นปลาหมึกเหรอ
ให้ป่าให้ป่าให้ป่า
มึงอย่าเขย่ามึงเข้าไปว่าอุ้ย
เฮ้ย มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มังกรมายังมา คนที่แดกเยอะขนาดนี้เป็นของคุณนะ จบเจอข้างล่างครับ
หนึ่งสอง
หมุนดิเนี่ยมึงเลือกสิค่ะดูดีหน่อยถือมันถือให้มันมึงดูกล้องด้วย
ไหนดีอ่ะอันนี้ไหมอันนี้ไหม เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ๋อ
แต่กูได้ทุก
ขามันแข็ง
เออ
อะไรแกะเลย
แกะดีอยากเห็น
ขามันแข็ง
อยากอยากไปหาแกะเองหายหรือเปล่า
ไม่ไม่แกะได้
ก็คือไอ้นี่
อุ้ย Care Bear น่ารัก
จับตุ๊กตาให้หน่อย
มึงไม่ได้ว่ะ
อ๋อ หรือว่าเป็นกล่องอันนี้แหละ ไม่มีข้างในละ
กล่องไม้
อ้าว
อันนี้ถือ
ยี่ห้านะ
ชากุชี่
ยี่ห้านะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นกล่องจริง
บ้าล่ะ
ๆ ใช่ปะแล้ว
อืม
แล้วคือกูแกะเละไปแล้วอะแล้วคือเก็บกล่องไม่ได้แล้วด้วย
เออ กระจก
แต่มันก็ไม่ใช่กล่อง
แทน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 
เสียงอะไรอ่ะ มันคืออะไรก่อนอ่ะ
ของจิ๋วมันเป็นของ
โอริโอสตรอเบอรี่
อ๋อมันเป็นของจิ๋วพวกนั้น มันมีหลายอย่าง
อ๋อเออ ของกินของกิน
เฮ้ย น่ารักนะ
หลังจากที่เดินปวดเท้ามาเรื่อยๆ เราก็มาเจอร้านชาแล้วไอ้บิว กังฟูทีร้านแรกเลย เช็คอินเร็ว แก้วเท่าไหร่บ้างเนี่ย ได้มาแล้วกังฟูเฮากังฟูทีด้วยซ้ำ
สั่งชานมยังไม่ได้เลยอ่ะ ต้องผิดแก้ไปสองรอบ แต่อันนี้ก็คือไม่ใช่ของที่ถูกนะ แต่ว่ากินเถอะไม่ไหวแล้ว
เออ เออไม่ไหวแล้ว อ่ะ เริ่มแก้วละประมาณร้อยห้าสิบบาท
อ่ะ
ไทยนะ อันนี้ไม่ได้
อย่าไปพูดถึงราคามันส
ไม่แก้นี้แบบไม่ได้บอกว่ารสหวานด้วยนะ
ิ
อยากรู้ว่าแบบ คนฮ่องกงมันจะกินหวานปะ
หวานเจี๊ยบเหรอ ไม่แต่ว่าจะบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวขอกินชาเดี๋ยวเดียว
ชาเข้มมาก หอมอ่ะ มันหอมอ่ะ
ให้ไข่มุกมาเกินมากเหรอ
มันหอมอะมึง
อืม ในตัวชาดีมาก
มึงมันหอมมันดี
หอมชาที่เป็นแบบเอ้ยชาต้มแบบจริง
ก็คือกังฟูทีสั่งแต่ชาถ้าอยากกินหวานก็ก็เอาไข่มุกนั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่
เพราะว่าจริง ๆชาตัวเขาว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวานมากขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับนี่ก็ยังหวานอยู่แต่ว่า คือชามันเข้มข้นกลิ่นชามันชัดอะอืมแล้วมันนัวสมราคาได้อยู่นะซึ่งอันเนี้ย เราแบ่งกัน
โหร้อยห้าสิบ
แต่แก้วมันใหญ่นะใช่ไหม
เออ เดี๋ยวนอนไม่หลับตาค้าง
อืม เดี๋ยวร้านต่อไปจะเป็นอะไร
ลองเลย
ลองเลยตอนตอนนี้เลยเหรอ
เจอทุกที่หยอดทุกที่
ไม่ยอมแพ้อะ
แล้วไม่ได้เฮียอะไรเลย
หมดไปกี่บาทจ้า
ไม่จำเลย ไปเล่นพันทิปดีกว่าน้อยก็ได้เนี่ย ได้สองตัวเนี่ยโอ๊ย
ไหนได้อะไรได้อะไรอ่ะ
ไปน่ารัก
เอ้ย น่ารัก
เอาแล้ว
เอามันคือต้มหูเหรอ เออ
อ้าวขวัญจิตติดลม
เฮีย
พอแล้วได้แล้วพอแล้ว การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
ไม่ไม่คือคือจริง ๆอ่ะมันจะถึงบ้านแล้วไง โปรแกรมเราก็หมดแล้วอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก
คือแบบแผนที่ที่เดินอยู่ที่เดิมเนี่ย คือถึงแล้วนี่
เอ
ขยับเลย บิ๊กซี
ไม่ คือถ้าใครพูดว่า ดี คือทุกอย่างจะหยุดขบวนหยุดเลย หยุดอยู่ตรงนั้น อยู่แวะเซเว่นอีก เออ ต่อไปคือเราเราจะแวะเซเว่นเพื่อหาของกินไปกินพรุ่งนี้ คือกูก็ไม่รู้ว่าจะปิด EP ยังไง เพราะกูยังไม่ถึงบ้านสักที
Walk way
ก็ยังไม่ถึงบ้านก็เลยแบบ เนี่ยถ่ายไปเรื่อยๆอะไร เห็นไหมล่ะ
ถ้าประมาณนี้ว่ะไอ้ยไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
เอ้ย
เอ้ยมือเก็บตัวไปด้วย
เฮ้ย
โอเค
นิวยอร์ก
แต่แถมโปรให้ด้วยแถมโปร
นิวยอร์ก Bangkok CD นิวยอร์กสองศูนย์สามห้าอีก
ถึงห้องเรียบร้อยจ้า Day one เดี๋ยวไปติดตามต่อใน
เดทูอันแสนออม
บ้า เออ มึงเราไปสวนสนุกจะอ่อมอะไร
มึงคอยดูเลย
อย่าอ้อมค่ะ
ทำดิสนีย์เหมือนดรีมเวิลด์แน่นอน
ทำดิสนีย์ให้เหมือนบ้าน bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นแบบ EP ละวันเลยจบ
อ๋อ
บ๊ายบาย